สวัสดีครับ พบกับช่องมิลออนดั้มซิ่งครับ ก็ อันนี้มาชมครับ ถอดปั๊มออกมาแล้ว น้ำมันก็ย่อยสดๆน้ำมันไฮดรอลิกครับ อาการ อ่อนลูกหนาครับ เกิดจากความร้อน เพราะว่างวดนั้นฟิตไว้ว่ามันเฮ็ดคักเนาะ อัดไปอัดดินแจนแล้วก็เฮ็ดให้ เอ่อไฮดรอลิก ร้อนแรง เฮ็ดให้ ลูกยางในปั๊ม เกิดความเสียหายครับ ก็คือวิธีสังเกตครับผม ก็เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้สิเลือกออกมาสิมีน้ำมันครับ อ่า อ่าลูกนี้ก็มีน้ำมัน ตัวนี้ครับ น้ำมันเสียครับ ลูกหนา ถ้าปั๊ม ใส่ได้นี่น้ำมันมันสิยั่งครับ เวลาเราเลือกออกมา เพราะมันเอาน้ำมันอยู่ นี่ครับรถ ผู้ใดมีรถรุ่นเก่าๆครับ แต่ผู้ฮู้แล้วก็ <laughs> แล้วไปครับผู้เอาผู้บ่ทันได้ฮู้ก็เบิ่ง ของผมก็ รีวิวไป พอให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสิเอาไปผ่าตัด แต่ว่าสิยกปั๊มลูกใหม่ขึ้นนำ เพราะลูกนั่นก็อัดไว้แล้วนะเพราะมีปั๊มสองลูก จั่งบ่เสียเวลา คันมันมีปัญหาเราก็เอาลูกนี้ลูกลงเราก็เอาลูกใหม่ขึ้น เพราะมีสองลูกครับ ใส่ปั๊มใหม่แล้วก็สิ อ่าเช็คระบบความร้อนไฮดรอลิกใหม่คันนั้นบ่จบอีก ไปเจอ ซุเที่ยก็บ่มีปัญหาดอกครับ อากาศมันร้อน คือได้บุ ร้อนร้อน ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ ฝาก ติดตาม ก็สิเอาปั๊มลูก น้ำสร้างไงเพิ่นรูปลอยๆอยู่หั่นน่ะใส่ ฟิตฟิตอัดฟิตมาแล้ว <laughs> ฟิตเปี้ยว่าซั่นเพิ่นว่า ลูกยางฟิตเปี้ย เฟี้ยงก็ แซะร่องใหม่แล้วครับ ยกขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ ฝากติดตามนำแน่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ